สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาค่าตัวเบาๆนะคะ อยู่เพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลย ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ลูกค้ารถไม่ช้ำแน่นอนนะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่เพียงแสนต้นๆเท่านั้นเองนะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลง่ายๆเลยนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอน ตรวจสอบประวัติได้นะ คันนี้นะคะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่กไก่ สี่ศูนย์แปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟหน้ารถคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ โคมเดิมแท้นะคะคันนี้ รถสีบรอนซ์เงิน สีเงาเงาสวยๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะ อาจจะมีรอยแตกอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเปลี่ยนอะไหล่ให้นะคะ นัดมารีวิวเนี่ยรถยังไม่ได้ปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ภายในก็ไม่ช้ำด้วยนะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ไมล์เดิมเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ หน้าตากุญแจเป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้พร้อมเลยนะคะ ฝ้าเพดานของรถคันนี้ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะ ฝ้าสวยๆ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่ช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาด เบาะไม่แตกนะคะ เบาะแน่นๆกันเลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียม กระจกหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างมากเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ เดิมๆเลย ล้ออะไหล่แม่แรงครบเลยนะคะ เดี๋ยวถุงเครื่องมือเอามาใส่ให้นะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยไม่จมน้ำแน่นอนนะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติได้นะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะ ขอบยางนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ เดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คันนี้ค่างวดก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆถึง แปดพัน ต้นๆนะคะ คันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเนาะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ด้านข้างนะคะ แผ่นเพจของรถนี่ อยู่ครบเลย ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ลูกค้า เรื่องโครงสร้างเพชรยนต์การันตีให้อยู่แล้วนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้นะคะ กระจกบานหน้ากระจกเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ภาษีนะคะ หมดมกราปีหน้าเลยนะ ใช้กันได้อีกยาวๆนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ลูกค้า ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ดูเลยเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้นะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมการันตีให้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคันนี้คันหน้าเดิมเลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้า รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในนะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ขอบยางเดิมๆ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ สีเดิมด้วยนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ หน้า สิบแปด ตรวจสอบได้นะคะ ไม่มีการกลับสีนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดโทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ